สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ รู้สึกตื่นเต้นมาก ๆ เลยนะครับ แล้วก็รู้สึกเป็นเกียรตินะครับที่ทางทีม Teach for Thailand ให้เกียรติผมมาร่วมในเวทีนี้กับวิทยากรหลาย ๆ ท่าน ซึ่งผมเชื่อว่าเป็นไอดอลของหลาย ๆ ท่านที่นี่ แล้วก็เป็นไอดอลของตัวผมเองด้วยนะครับ วันนี้จะขอพูดเกี่ยวกับเรื่องของ creativity นะครับ เรื่องของความคิดสร้างสรรค์ สตีฟ จ็อบส์เคยบอกไว้นะครับว่าความคิดสร้างสรรค์เป็นหนทางรอดทางเดียวของธุรกิจในโลกยุคใหม่นะครับ องค์กรใดที่เคยทำอะไรสำเร็จในอดีต แต่ไม่คิดทำอะไรใหม่ ๆ นะครับ จะต้องรอวันปิดตัวลงไป ในปัจจุบันเนี่ยองค์กรทุกองค์กรนะครับ องค์กรใหญ่ๆระดับโลกเนี่ยเริ่มมีการพัฒนาบุคลากรเกี่ยวกับเรื่องความคิดสร้างสรรค์อย่างมากเลยนะครับ แต่ผมเองเชื่อว่าความคิดสร้างสรรค์จริงๆเริ่มได้ที่ดีที่สุดคือเริ่มในห้องเรียนครับผม เมื่อประมาณ 4 เดือนที่แล้ว ผมเพิ่งเรียนจบกลับมานะครับ ได้มีโอกาสไปร้านหนังสือเห็นหนังสือเล่มนี้นะครับ เป็นหนังสือที่ผมเชื่อว่าน้องๆหลายๆคนในที่นี้อาจจะได้เคยอ่านกัน เป็นหนังสือที่เขียนโดย Professor Tina Seelig นะครับ เป็น Professor ที่ผมเคยเรียนอยู่ด้วยตอนอยู่ที่ Stanford นะครับ ผมเองเคยได้มีโอกาสเป็นผู้ช่วยสอนนะครับใน Design School ที่มหาวิทยาลัย สอนเกี่ยวกับเรื่องการพัฒนาความคิดสร้างสรรค์นะครับผม ซึ่งหลาย ๆ อย่างเนี่ยมี Impact กับตัวผมมาก ผมก็เลยกลับมาที่เมืองไทยครับ ได้ตั้งองค์กรเล็กๆองค์กรหนึ่งขึ้นมาชื่อว่า Asian Leadership Academy นะครับ ก็นี่คือสิ่งที่เราทำกันมาประมาณครึ่งปีครับ บรรยากาศในการเรียนก็จะเป็นลักษณะนี้ครับ วันนี้ผมจะมาแชร์ประสบการณ์นะครับ ในเรื่องของการสอนเกี่ยวกับเรื่องความคิดสร้างสรรค์ว่าสามารถทำอย่างไรได้ในห้องเรียนนะครับ ในที่นี้มีใครคิดว่าตัวเองมีความคิดสร้างสรรค์บ้างครับ ยกมือเลยฮะเป็นเรื่องไม่แปลกนะครับ เพราะว่าทุกๆคนหลาย ๆ คนจะคิดว่าความคิดสร้างสรรค์เป็นอะไรอย่างเงี้ยฮะ คือเป็นเรื่องของลงมาจากท้องฟ้าครับ เป็นเรื่องของพรสวรรค์ สิ่งที่ผมพูดไปนี่ไม่จริงนะครับ ผมเชื่อว่าเราทุกคนในที่นี้เลือกที่จะมีความคิดสร้างสรรค์ได้ครับ ความคิดสร้างสรรค์จริง ๆ แล้วเป็นเหมือนการเตะฟุตบอล เป็นเหมือนการขี่จักรยาน การทำอาหาร หรือว่าเหมือนดนตรี สิ่งเหล่านี้คือทักษะครับ ทักษะคืออะไร ทักษะคือสิ่งที่เราต้องลงมือทำเพื่อให้เกิดความชำนาญ ทักษะไม่ใช่ความรู้นะครับ อย่างขี่จักรยาน ถ้าเราอ่านหนังสือเกี่ยวกับการขี่จักรยาน แต่เราไม่เคยหัดขี่จักรยาน ไม่เคยลองล้มดูบ้าง เราก็จะไม่สามารถพัฒนาทักษะนั้นๆได้ ความคิดสร้างสรรค์ก็เป็นเช่นเดียวกันครับ ผมมีเทคนิค 3 อย่างนะครับ เป็นองค์ประกอบ 3 อย่าง ซึ่งจะช่วยให้นักเรียนหรือทุกๆท่านนะที่นี้เกิดความคิดสร้างสรรค์ได้ครับ มี A 3 ตัวนะครับ ตัวแรกผมขอเริ่มด้วยคำถามครับผม อันนี้เป็นคำถามนะครับ มีราวตากผ้าอยู่ แล้วก็มีเสื้อผ้าแขวนอยู่ครับ มีเสื้อ มีกางเกง แล้วก็มีถุงเท้านะฮะ เสื้อกางเกงถุงเท้า คำถามของผมคือ อะไรหายไปครับ อันนี้เป็นงานวิจัยนะฮะ 70-80% ของเด็กนักเรียนมหาวิทยาลัย เมื่อเจอคำถามนี้ปุ๊บภายใน3วินาทีนะฮะจะตอบว่าถุงเท้าครับ เพราะอะไรครับ เพราะเราเห็นข้อสอบแบบนี้มาเยอะมาก ใช่ไหมฮะเมื่อมันถามแบบนี้เราก็ต้องตอบแบบนี้ถูกไหมครับแล้วเราก็ได้คะแนน1 point ไป จริงๆแล้ว การวิจัยอันนี้ไม่ได้จบแค่นี้ครับเขานำคำถามนี้ไปถามกลุ่มคนกลุ่มคนหนึ่ง ซึ่งมีความคิดสร้างสรรค์ที่สุดในโลกครับมีปริมาณมากด้วย กลุ่มคนนี้คือ เด็กๆครับ เด็กๆให้ทายว่าเด็กๆตอบว่าอะไรครับ 20% นะฮะ 20% ตอบว่ากางเกงในครับเพราะอะไรฮะ เพราะว่ามันไม่มีกางเกงในแขวนอยู่ครับแล้วเขาจะใส่อะไรถูกไหมฮะน่าสนใจ แต่ที่น่าสนใจยิ่งกว่านั้นครับ 50% มากกว่า 50% ตอบว่า ตอบไม่ได้ครับ งงเพราะว่า เขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าคนคนนี้เป็นใคร และสิ่งที่สำคัญอย่างแรกที่สุดของการมีความคิดสร้างสรรค์ก็คือ การตั้งคำถามครับ เด็กๆจะตั้งคำถามก่อนที่จะตอบ เขาจะถามว่าเอ๊ะคนคนนี้คือใครผู้ชายผู้หญิงมีเสื้อผ้ากี่ชุด บ้านนี้มีอยู่กันกี่คนนี่เป็นคำถาม ซึ่งผมคิดว่าระบบการศึกษาของเราหลายๆ ครั้งเนี่ย เราพยายามจะสอนให้หาคำตอบกันอย่างรวดเร็วนะครับ ซึ่งไม่ใช่สิ่งที่ผิด แต่ในขณะเดียวกันเราก็ลืมที่จะสอนให้เด็กได้ตั้งคำถามทำให้สิ่งเหล่านั้นเนี่ยที่มีในเด็ก ได้หายไปนะครับ เพราะฉะนั้นการตั้งคำถามเป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับเรื่องความคิดสร้างสรรค์ อีกตัวอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะมาแชร์นะครับเกี่ยวกับเรื่องความคิดสร้างสรรค์ก็คือบริษัท 3M ครับเป็นบริษัทที่ ประสบความสำเร็จในเรื่องการสร้างนวัตกรรมมากนะครับผมเชื่อว่าทุกๆท่านมีผลิตภัณฑ์นี้อยู่ที่บ้านนะครับ Scotch Brite Scotch Tape ต่างๆนานา วันหนึ่งบริษัทนี้ ได้มีโอกาส ที่จะ สร้างกาวชิ้นหนึ่งขึ้นมาครับเป็นลูกค้าเนี่ยสั่งให้สร้างกาวชิ้นหนึ่งขึ้นมาซึ่งเป็นกาวที่คุณภาพดีมากใช้ในอุตสาหกรรมการบิน แต่บังเอิญระหว่างทางเนี่ยครับ เขาไปเจอกาวตัวนี้ขึ้นครับ เป็นกาวที่ติดอะไรไม่ค่อยได้ครับ ซึ่งถ้าตามปกติแล้วเนี่ยเวลาเราทำงานวิจัยเหล่านี้เราเจอแบบนี้ปุ๊บเราก็ทิ้งมันไว้ใช่ไหมฮะเราก็ไปทำอย่างอื่น แต่ที่น่าสนใจคือนักวิจัยคนหนึ่งพูดออกมากลางวงครับว่าเอ๊ะ กาวที่มันติดอะไรไม่ค่อยได้เนี่ยนะ มันทำอะไรได้บ้าง ก็เริ่มเกิดการสนทนาขึ้นครับเริ่มมีการพูดคุยกันอีกไปอีกมุมหนึ่ง สุดท้ายออกมาเป็นผลิตภัณฑ์ชนิดหนึ่งฮะซึ่งผมเชื่อว่าหลายๆสำนักงานทุกๆที่ต้องมีอยู่ครับ Post-it ครับ Post-it เป็นกระดาษเล็กๆนะฮะที่มีกาวชิ้นนี้ติดอยู่คุณสมบัติก็คือติดลงไปที่ไหนแล้วดึงออกง่าย แค่นี้เองครับกาวที่ติดอะไรไม่ค่อยได้ก็ใช้ประโยชน์ได้สร้างกำไรมหาศาลได้ ทั้งนี้ทั้งนั้นเกิดจากการตั้งคำถามครับผม เพราะฉะนั้นข้อแรก อยากจะมีกล้ามเนื้อความคิดสร้างสรรค์ได้ ต้องตั้งคำถามเป็นนะครับ ผมเชื่อครับในห้องเรียนหลาย ๆ ครั้งเนี่ย ผมอยากให้คุณครูไม่ตัดสินคำถามของน้อง ๆ นะฮะผมไม่เชื่อในเรื่องว่ามีคำถามที่ดีหรือไม่ดีคำถามที่ดูฉลาดหรือดูไม่ฉลาดคำถามมีสองประเภทครับจริง ๆ แล้ว คือคำถามที่ถูกถาม กับคำถามที่ไม่กล้าถาม ก็อยากให้ สนับสนุนให้เด็ก ๆ มีได้คำถามที่เขามีออกมาให้หมดนะครับ โอเค เรามาถึงคุณสมบัติถัดไป อันนี้เป็นรายการเกมโชว์นะฮะ ซึ่งผมเป็นรายการเกมโชว์ที่ผมชอบหลาย ๆ อันนะฮะ ได้เอามารวมไว้ในที่เดียว อยากให้ทุกท่านลองดูว่ารายการเกมโชว์นี้มีรายการเกมตัวใจที่คิดว่าประสบความสำเร็จมาก ๆ บ้าง แน่นอนว่าผมได้ยินชิงร้อยชิงล้านนะครับ อัจฉริยะข้ามคืนนะฮะ หลานปู่กู้อีจูนะครับSME ตีแตกนะฮะ แฟนพันธ์แท้ใช่ไหมครับ ผมคิดว่าทุกท่านคงทราบครับว่ารายการเหล่านี้ที่มันประสบความสำเร็จเนี่ยผลิตโดยบริษัท Workpoint ซึ่งเป็นบริษัทที่มีความคิดสร้างสรรค์ สูงเป็นอันดับต้นๆของเมืองไทยเลยนะครับ เขาทำได้อย่างไรครับ คำตอบอยู่ในคำถามถัดไปครับว่า แล้วรายการอื่นๆล่ะ ที่ไม่ประสบความสำเร็จ หรือประสบความสำเร็จน้อยหน่อยผลิตโดยบริษัทอะไรครับ ผลิตโดย Workpoint เหมือนกันครับผม ผมกำลังจะบอกอะไรครับ จริง ๆ แล้วความคิดสร้างสรรค์ไม่ใช่เกิดจากการที่เราคนมีความคิดสร้างสรรค์แล้วทำอะไรก็สำเร็จไปหมด ความคิดสร้างสรรค์เกิดจากการลงมือทำฮะเกิดจากการลงมือทำและลองผิดลองถูก ซึ่งนั่นเป็นคุณสมบัติที่ 2สำหรับคนที่จะมีความคิดสร้างสรรค์ได้ครับ ภาษาอังกฤษเรียกว่า act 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 ลงมือทำนะครับ ผมคิดว่า คนที่จะสาธิตหรือว่าสามารถบอกทุกคนได้ว่าเป็นตัวแทนของเรื่องความคิดสร้างสรรค์คงจะไม่มีใครดีไปกว่าคนนี้นะครับ คือโทมัสอัลวาเอดิสันเป็นนักประดิษฐ์ของโลกนะครับเขา ในมุมหนึ่งเขาเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในเรื่องของการพัฒนาสิ่งใหม่ๆ ให้โลกได้เยอะที่สุด แต่หลายๆท่านคงรู้ว่าเขาก็โด่งดังในเรื่องความล้มเหลวของเขามากที่สุดเช่นเดียวกัน เขาเคยบอกไปว่า เขาไม่ได้ล้มเหลวนะฮะ เขาแค่หา 10,000 วิธีได้แล้วที่มันไม่สำเร็จ แล้วครั้งต่อไปเขาจะสำเร็จ ทุกอย่างอยู่ที่ทัศนคติครับ คุณจะไม่ ความล้มเหลวหรือความผิดพลาดจะแย่ก็ต่อเมื่อเราไม่เรียนรู้จากมันนะครับ นั่นก็เป็นคุณสมบัติที่ 2 ของคนที่จะมีความคิดสร้างสรรค์ได้นะครับ หลาย ๆ ครั้งเราคิดว่าความคิดสร้างสรรค์เกิดจากการที่เรามีความคิดดีๆ อันนึงลงมาจากอากาศ แล้วเราก็ลงมือทำมันให้มันสำเร็จ กลับกันครับ คนที่มีความคิดสร้างสรรค์ ลงมือทำตั้งแต่ที่ยังไม่รู้เลยครับว่าความคิดนั้นถูกหรือเปล่า แล้วเขายินดีที่จะล้มเหลวและลองผิดลองถูกไปกับมันครับ สุดท้ายนี้ครับเป็นเรื่องของห้องเรียน ผมว่านี่เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับ ในเมืองไทยเราอาจจะเคยเห็นห้องเรียนแบบนี้นะครับ เป็นห้องเรียนที่มีคุณครูอยู่ข้างหน้าห้องนะฮะ แล้วก็มีเด็กๆนั่งเรียนกันเป็นแถวนะครับ บรรยากาศแบบนี้เป็นบรรยากาศที่อาจจะไม่เอื้อมากนะครับ ต่อการสร้างความคิดสร้างสรรค์ ผมคิดว่าจริงๆต้องเป็นแบบนี้ฮะ ความรู้สึกของห้องเรียนที่ทำให้เกิดความคิดสร้างสรรค์ต้องเป็นสนามเด็กเล่นครับ เป็นที่ทำให้เด็กๆรู้สึกว่าเขาได้ขีดเขียน เขาได้ลองผิดลองถูก เขาได้ถามคำถาม เขาได้ เปรอะเปื้อนนะครับ สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ สำคัญมากๆนะครับ เป็นองค์ประกอบที่สำคัญสำหรับการเรียนรู้ ผมมีภาพมาโชว์ให้ดูนะครับ เป็นภาพ หลักสูตรค่ายที่ผมจัดนะครับ จะเห็นว่ามันมี หลายอย่างมากที่เราสามารถทำได้ครับ อย่างภาพด้านบน เมื่อเราต้องการ ความสนใจจากเด็กๆ เราก็สามารถจะ presentation แบบนี้ได้ครับ ให้เด็กๆหันหน้าเข้ามาหาเรา บางครั้งเราอยากให้เด็กๆ ได้มีโอกาสพูดคุยกันนะฮะ การที่เขานั่งให้เขานั่งเป็นวงกลมแบบนี้จะทำให้เด็กทุกคนมองหน้ากันเห็นหมด ทำให้เกิดความผูกพันให้เกิด connection ระหว่างเด็กๆนะครับ บางครั้งเราอยากให้เขาทำงานคนเดียว เราอยากให้เขานั่งคิดอะไรคนเดียว ก็สามารถนั่งพื้นได้ฮะ สามารถนั่งหาทางมุมของตัวเองไม่ต้องนั่งเป็นแถวหรือนั่งบนเก้าอี้ก็ได้ ถ้าเราอยากให้เขาระดมสมอง เราต้องการระดับพลังงานที่สูงถูกไหมครับ การนั่งบนโต๊ะไม่ก่อให้เกิดระดับพลังงานที่สูงครับ เราต้องให้เขายืนนะฮะ สิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นรายละเอียดนะครับ ซึ่งมีความสำคัญมากกับการเรียนรู้ ภาพนี้จะโชว์ให้เห็นถึงช่องว่าง การลดช่องว่างระหว่างผู้เรียนกับผู้สอนนะครับ ถ้าเกิดผู้เรียนเรานั่ง ผู้สอนก็นั่งคุยด้วย ผู้เรียนยืน ผู้สอนก็ยืน สิ่งเหล่านี้จะช่วยสร้างปฏิสัมพันธ์ให้กับนักเรียนและผู้สอนนะครับ ภาพนี้ผมชอบเป็นพิเศษนะฮะ เป็นภาพที่ นี่เป็นกระจกนะครับ แล้วก็ post it เป็นการระดมสมองในแบบของเรานะฮะ ซึ่งใช้ post it notes แล้วก็จะเห็นว่ากระจกเนี่ยก็เป็นกระดานดำได้เหมือนกัน สิ่งต่างๆเนี่ยอย่างหนึ่งก็คือเป็นวิธีการระดมสมอง แต่อีกอย่างหนึ่งจริงๆก็คือว่า เราแสดงให้เด็กๆเห็นครับว่าพื้นที่รอบห้องเนี่ย มันใช้เรียนรู้ได้หมดครับ นั่นคือการสร้างวัฒนธรรมขึ้นมาในห้องเกี่ยวกับเรื่องความคิดสร้างสรรค์นะครับ สุดท้ายความคิดสร้างสรรค์ไม่จำเป็นต้องไปเกิดในห้องเรียนนะครับ การเรียนการสอนสามารถออกมานอกห้องเรียนได้ครับ สามารถออกไปทำงานนอกห้องเรียนได้ เพราะฉะนั้นข้อสุดท้ายก็คือการสนุกกับสภาพแวดล้อมที่สร้างสรรค์ครับผม A สุดท้ายคือ atmosphere มีคนเคยบอกผมนะครับว่าการสื่อสารเนี่ยภาษากายเป็น 60-70% ของการสื่อสาร ผมคิดว่าห้องเรียนบรรยากาศห้องเรียนเป็นเหมือนภาษากายของการเรียนรู้นะครับ 60-70% อยู่ที่ตรงนั้น เมื่อเด็กๆเข้าไปในห้องแล้วเขาจะมีความรู้สึกได้ว่าเขากำลังจะเจออะไร สิ่งเหล่านั้นมีผลต่อการเรียนรู้ทั้งหมดนะครับ เพราะฉะนั้นสภาพแวดล้อมเป็นสิ่งที่สำคัญเช่นเดียวกัน สุดท้ายนี้ผม อยากจะกล่าวสรุปอย่างนี้ครับว่าที่ผมพูดไว้ตั้งแต่แรกว่าผมเชื่อเหลือเกินว่าทุกคนเลือกได้จริงๆที่จะมีความคิดสร้างสรรค์ เพราะว่าอะไรฮะ เมื่อเราดูคุณสมบัติทั้ง3อย่างเหล่านี้เนี่ย จริงๆแล้วมันเป็นคุณสมบัติของ เด็กๆฮะ ซึ่งในที่นี้ไม่เคยมีใครเป็นเด็กบ้างครับ มีใครไม่เคยเป็นเด็กบ้าง คือผมเชื่อว่าทุกคนเคยเป็นเด็กมาก่อน เราทุกคนเคยแล้วครับ เราเคยผ่านประสบการณ์ที่มีความคิดสร้างสรรค์มาก่อน ระหว่างทางเราอาจจะหลงลืมทำมันตกหล่นไปบ้างนะครับ ผมเชื่อว่าความคิดสร้างสรรค์ไม่ได้เป็นพรสวรรค์ แต่เกิดจากการฝึกฝนฮะ ฝึกฝนให้เยอะจนเกิดความชำนาญ เทคนิค 3-4 อย่างเหล่านี้ 3 อย่างเหล่านี้ ผมคิดว่าจะเป็นการช่วยนะครับ และผมมีความเชื่อว่าความคิดสร้างสรรค์เกิดได้ที่ห้องเรียนครับ ขอบคุณมากครับ